ป.5/1 นะครับ เรายังเข้าหมวดของตัว Excel เหมือนเดิม อาทิตย์ก่อนที่เราทำ นะครับ ก็เป็นแค่หน้าปกเฉยๆ นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ทีนี้เรามาดูครับ ในการกำหนดค่าหน้ากระดาษนะครับ แบบง่ายๆ นะครับ ของคุณเนี่ย เขาจะทำในเรื่องของตัวปฏิทินนะครับ เขาจะไล่ดูปฏิทินคือมุมด้านล่างฝั่งขวา นะครับ ทีนี้ มุมด้านล่างฝั่งขวาคุณเป็นแบบไหน คุณดูนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือขึ้นหน้าจออยู่ตามปกติเนาะ เวลาลากนะครับ คุณก็ดูตรงนี้ นะครับ คลิกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปฏิทินอยู่ คุณนับแถวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แต่ของคุณจะใช้8คูณ7เพราะว่าคุณจะเขียนเดือนเข้าไปด้วย ดูนะครับ ลากนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คุณสังเกตช่องนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขเกิดขึ้น เวลาลากนะครับ 3 7 เห็นไหมครับ แล้วก็คูณ 8 แบบนี้ เสร็จแล้ว คุณก็ใส่กรอบแบบนี้ครับ เส้นขอบแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วคุณกะเอาก็ได้ครับ ตอนนี้คุณจะลากตารางเนี่ยให้มันเท่ากัน หรือคุณจะ ใช้ค่ามาตรฐาน จะคลิกขวาก็ได้ จัดที่ความสูงของแถวนี่ครับ สัก 60 ก็พอ นะครับ มันจะมาอยู่ประมาณนี้ ย่อลงได้นะครับ นี่ หรือ อันนี้เรากด Ctrl Z อีกแบบหนึ่งนะครับ คุณก็กะด้วยปริมาณที่คุณต้องการ นะครับ ลากลงมาอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าต้องลากครอบแบบนี้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ A ถึง E ถึงเลข 8 ทีนี้คุณประสานเซลล์จับลากนี้นะครับ แล้วก็ประสานเซลล์ ข้างบนคุณจะเขียนชื่อเดือนได้นะครับ แต่ เวลาทำ คุณ ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของตัว หนังสือนะครับ ให้คุณเขียนไปก่อน อย่างเช่นคำแรกคุณเขียนวันจันทร์ คุณจะใช้ตัวย่อก็ได้ หรือตัว เต็มก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เวลาเราเขียนเนี่ย ถ้าเราเขียนอักขระถูก ถ้าเป็นตัวหนังสือ คุณกดเนี่ยคุณวางตรงนี้ครับ เป็นเครื่องหมายบวก แล้วคุณลาก มันจะเป็นตัวเลขแบบนี้ตัวหนังสือแบบนี้ นะครับ แบบออโต้ วันจันทร์เราเริ่มวันไหนนะครับ ของเดือนสิงหา วันเสาร์นะครับ คุณอาจจะคีย์ก็ได้ 1 2 อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่ง เราจะลากตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่กด Ctrl มันจะ Copy กลายเป็น 333 แต่ถ้าเรากด Ctrl ตรงคีย์บอร์ดนะครับ มุมล่างฝั่งด้านขวาสุดของคีย์บอร์ด ฝั่งซ้ายนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วลากแบบนี้ นี่ กด Ctrl แล้วก็ลากแบบนี้นะครับ แล้วก็ 17 กด Ctrl เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกสีดำมันจะลากไปแบบนี้ครับ 24 กด Ctrl แล้วมาวางตรงนี้แล้วค่อยกดลาก เดือนนี้มีทั้งหมด 31 วัน ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ สิ่งที่คุณจะทำก็คือในเรื่องของการแต่งหนังสือเราลากแบบนี้นะครับ คุณจะอยู่กึ่งกลางแบบนี้ก็ได้ หรือจะชิดฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ ชิดซ้ายชิดขวาตรงกลางขึ้นอยู่กับคุณนะครับ พอชิดเสร็จคุณจะเปลี่ยนขนาดตัวหนังสือก็ตรงนี้ นะครับ ส่วนเดือนคุณก็เขียนตามปกติ นะครับ นี่ ชื่อให้เขียนมุมนี้นะครับ อ้าวจอค้างใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวค่อยดูวิดีโอนะครับครูอัดวิดีโอไว้อยู่นะครับ จอเขียนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว จะเอาขึ้นหน้าจอให้ นะครับ โอเคนะครับ